กระแสชาตินิยม กระแสสังคมเรื่องเขมรถือเป็นดาบอาญาสิทธิ์ที่ทุกคนไม่ว่าจะเป็นใครบนเวทีสปอตไลท์จะต้องเอาเรื่องรักชาติมาหากิน แต่เรื่องสำคัญอันเป็นหัวใจของเขมรและฮุนเซนจะพังได้ต้องจัดการตามกระแสโลกเรื่องของโจรสแกมเมอร์เท่านั้น วันนี้ได้พบกับนายกอนุทินที่งานสถานทูตอังกฤษจัดกระชับมิตรความสัมพันธ์ไทยอังกฤษ 170 ปี ที่ไปโรคลับนะครับถือโอกาสแจ้งนายกเรื่องวาระด่วนปราบปรามสแกมเมอร์ที่ทั่วโลกรุมประณาม ทั้งการยึดทรัพย์ผู้ที่ครอบครอง หากทำสำเร็จเรื่องนี้ถือว่าเป็นเกียรติประวัติของชาติ ไทยกับเขมรมีชายแดนติดต่อกันไปตลอดทั้งชาติ จะจัดการปัญหาเขมรต้องไปที่หัวใจฮุนเซนได้ประโยชน์ส่วนตัวจากแก๊งสแกมเมอร์มาอย่างยาวนาน หากจะจัดการฮุนเซนต้องตัดท่อน้ำเลี้ยงทั้งหมดด้วยการปราบโจรสแกมเมอร์ ผลงานประจักษ์ประชาชนจะยกย่องเป็นฮีโร่ตัวจริง ผลกระทบเรื่องนี้ได้หลายต่อทั้งจัดการฝากหนาม ยอกอกอย่างเขมรฮุนเซนรวมทั้งได้เสียงชื่นชมทั้งในและนอกประเทศ ส่งผลให้คะแนนเสียงของนายกรัฐมนตรีในการเลือกตั้งครั้งหน้าอันใกล้นี้ ท่านนายกรัฐมนตรีรับปากว่าจะทำงานอย่างไว แต่ได้กระซิบบอกกับผมว่าอย่าด่ามาก ผมได้ตอบไปว่ารักถึงด่า เราเป็นแค่ประชาชนหวังจะเห็นนายกรัฐมนตรีทำงานเหมือนกับเกาหลีใต้กับจีนที่เอาจริงเอาจังทำงานเพื่อชาติและบ้านเมือง อยู่พรรคไหนขอให้ทำจริงจังประเทศไทยรวมจะได้ผลประโยชน์ ไม่ใช่เอาแต่เชียร์หรือว่าด่าตะพึดตะพือไปวันๆไม่ได้เอาประโยชน์ของประเทศชาติเป็นตัวตั้ง นี่คือสิ่งที่ผมยึดถือ หากคุณอนุทินทำประโยชน์จัดการแก๊งสแกมเมอร์หลอกลวงคนไทย คนทั่วโลกได้ ก็เป็นสิ่งที่น่าชื่นชม อย่าคิดจะเอาเรื่องของพรรคนิยมมาเกี่ยวข้องกับ ชาตินิยม ชาติต้องมาก่อนเสมอ เมื่อเป็นนายกรัฐมนตรีก็ย่อมที่จะต้องมีหน้าที่ต้องจัดการ ก่อนส่งขึ้นรถยังกอดให้กำลังใจทำเพื่อบ้านเมือง ที่ผ่านมาอย่าได้โกรธกันรู้จักกันมานานถือโอกาสในการเคลียร์ใจ แม้ว่าจะมีคดีที่พรรคภูมิใจไทยฟ้องร้องผมก็ไม่ได้ถือโทษโกรธอะไรผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไปประเทศมาก่อนเรื่องส่วนตัว ครั้งนี้หวังว่านายกอนุทินจะทำให้ประเทศชาติอีกสักครั้ง อันนี้ก็คือเป็นการโพสต์งับของคุณ ชูวิทย์กมลวิศิษฎ์นะครับคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ได้มีการโพสต์ถึงเรื่องนี้เอาไว้ก็อย่างที่บอกว่าตอนนี้นะครับหัวใจของเขมรจริงๆก็คือพวกแก๊งสแกมเมอร์แล้วที่สำคัญก็คือวันนี้นะครับขอทุนจากต่างชาติเรื่องนั้นเรื่องนี้ล่าสุดมีข้อมูลออกมาว่านะครับทางกัมพูชานะครับขอทุนจากต่างชาติ เพื่อจะกำจัดนะครับแก๊สพิษนะครับที่ประเทศไทยใช้โอ้โหอะไรจากปานนั้น นี่แหละครับกัมพูชานะครับเป็นประเทศขอทานจริงๆ เอาทุกเรื่องนะครับเพื่อต้องการให้ผลประโยชน์ของตัวเองเท่านั้นหรือเปล่า นี่คือข้อมูลครับ นี่คือข้อมูลจากคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ครับ